สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง King of the Field นะครับ เจอกันถี่ๆเลยนะครับช่วงเนี้ยเอาละครับทุกคนแบบนี้แหละนิวคาสเซิลของเราเกมนี้นะครับมันดูดีขึ้นดุดันและจอยกันติดกันสักทีเคมีทั้งทีมนะครับติดจริงๆ ถ้าช่วงก่อนเนี่ยเราพูดกันว่ารอให้มันเจลก่อนคืนเนี้ยคือคลิกเข้าทุกชิ้นนะครับ เริ่มจากข้างหน้าก่อนเลยเนี่ยเพราะวันนี้นิกเล่นเป็นตัวตั้งจังหวะทั้งเกม รับบอลหลังกดแนวรับคู่แข่งได้ตลอดตลอดเกมนะครับแล้วก็หมุนหนีแบบบอลติดตีนมากงานประตูแรกนะครับอธิบายทุกอย่างคือเอเลนกาปั้นจังหวะสกัดเด้งออกเตนโตนาลีเนี่ยวางดอกแรกทุกคนคิดว่า ฉลับกองหลังนะครับแล้วก็ย้อนดูอีกทีก็คือปลายเท้าของนิกเนี่ยไขว้เปลี่ยนทางผ่านนายทวารของ ยู เอส จี เข้าไปแบบโคตรฉลาดขึ้นนำแล้วเห็นเลยว่าความเชื่อมั่นของเขาเนี่ย มันก็มาและเขาก็วิ่งทั่วสนามจริงๆกลางสนามนะครับดีสุดของฤดูกาลนี้เลยพูดได้เลยหนึ่งจังหวะไหลลื่นไม่ใช่แค่หวังพึ่งโทนาลี่วิ่งทั่วสนามนะครับเก็บบอลจังหวะแรกจังหวะสองเข้าปะทะและจ่ายทะลุลายเนียนๆเนี่ย timing มีเคยช้าไปครึ่งจังหวะเนี่ยวันนี้กลับมาตรงเป๊ะตั้งแต่ต้นต้นจนจบนะครับ ริมเส้นก็ดีนะครับวันนี้แอนโทนีกอร์ดอนเนี่ยต้องการเรียกฟอร์มแล้วก็จัด จัดสองลูกจากลูกโทษสองเม็ดหักข้อเข้าไปกองก้นตะข่ายแบบที่โกพุ่งถูกทางยังเอาไม่ถึงนะครับ เห็นความมั่นใจกลับมาเนี่ยกล้าเลี้ยงกล้าขอบอลตัดสินใจดีช่วงท้ายบานก็ลงมายิงปิดสกอร์ยิงยิ่งดีขึ้นใหญ่นะครับเขาตามหาโมเมนตัมใสสะอาดมาพักหนึ่งแล้วเนี่ยแล้วก็เม็ดเนี่ยช่วยปลดล็อกของเขา วันนี้นะครับสิบนาทีแรกเนี่ยเราก็ยังรนกับลูกตั้งเตะอยู่บ้างแต่หลังจากนั้นเนี่ยแนวหลังก็ตั้งหลักได้ดีเจ้ากับบอทแมนนะครับเริ่มเป็น partner ที่จริงจังมากขึ้นเฉียบตลอด ด้วยการดวลเยือกเย็นตอนครองและก็รู้จังหวะเข้าแย่งมากขึ้นนะครับพุ่งทิ่มให้คนอื่นเล่นง่ายๆขึ้นทั้งทีมแดนเบิร์นก็ยังมีโดนลุ้นแทงหลังอยู่เรื่อยๆนะครับแต่ก็กัดฟันเอาอยู่นี้ พอเห็นเลวิสฮอลได้ลงเนี่ยก็ยิ่งรู้สึกว่าอนาคตเนี่ยตำแหน่งเนี้ยก็กำลังจะมาไม่ไม่แปลกใจนะครับถ้าเลวิสฮอลได้สตาร์ทสุดสัปดาห์หน้าเนี่ย ลูกนิ่งก็สำคัญนะครับโตนาลี่เนี่ยเปิดโคตรน่ากลัวทั้งคืนถึงลูกที่ไม่เข้าก็ยังบังคับให้ คู่แข่งเนี่ยหม่งทิ้งแล้วก็ panic กันทั้งแผงนะครับส่วนเรื่องจุดโทษเนี่ยบอกตามตรงเลยว่าเราควรได้ตั้งแต่จังหวะแรกที่โจลินตันโดนกระแทกกลางอากาศแล้วไม่ได้แม้แต่เช็ค วี เอ อาร์ เนี่ยแต่ก็โอเคลูกต่อมาเนี่ยก็มีเช็คแล้วก็ได้กอร์ดอนก็ทำหน้าที่เรียบวุฒบางทีคุณก็ต้องสร้างโอกาสด้วยการไปยืนในกรอบเขตโทษให้แคบบ่อยๆขึ้นแค่นั้นเองนะครับ อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ก็ที่เด่นคือ control ตอนไม่มีบอลเนี่ยลองดูว่าหลังพักครึ่งเนี่ย ยู เอส จี ยิงจากตรงไหน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ หลานอกนอกนอกกรอบทั้งนั้นนะครับโป๊ปเนี่ยเซฟเท่าที่จำเป็นนอกนั้นเนี่ยเราก็กันหน้าบ้านแน่นแล้วก็รอโต้ฉากที่นิกหมุนทิ้งสามคนครึ่งสนามหลังหลังจากนั้นเนี่ยบอกทุกอย่างเลยว่านี่ไม่ใช่แค่ trick ขำๆที่เขามีนะครับแต่คือมาตรฐานที่เขาสามารถพาบอลหนี press ให้เราได้ ฝั่งสำรองนะครับโอซูล่าเนี่ยก็ยังต่อบอลได้เรื่อยๆแล้วก็ลงมาแล้วก็มีส่วนร่วมทุกครั้งลูกสุดท้ายนะครับก็เลือกจังหวะที่จ่ายแล้วก็มีน้ำหนักดีให้บานปิดสกอร์เนียนๆถ้ายังสร้าง Impact แบบนี้ต่อไปนะครับเขาก็จะได้เวลามากขึ้นแน่นอน ถ้าจะติดอยู่อย่างเดียวนะครับก็วันนี้ก็คือโจลินตันที่ยังไม่เข้าโหมดสัตว์ร้ายเต็มถังเขาไม่ได้แย่นะครับแต่ก็ดีและก็ดีด้วยซ้ำแต่เรารู้ว่าเขาเนี่ยมีเกณฑ์หนักมากกว่านี้แต่พอสมดุลกลางมันลงตัวแบบคืนนี้เนี่ยเขาก็ไม่ต้องแบกเองทั้งหมดแบบที่ผ่านๆมานะครับแต่ก็โดนใบเหลืองไปก็เลยโดนเปลี่ยนตัวเร็วไปนิดให้ไมลี่ลงมาภาพใหญ่นะครับคืนนี้เหมือนกดปุ่ม start จริงๆจุดประกายแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับก็ใช่แต่ที่สำคัญเนี่ยคือพิมพ์เขียวสำหรับพรีเมียร์ลีกเชื่อมทั้งสนามกล้าบีบโดยไม่บ้าเลือดนะครับและคมพอเมื่อมีจังหวะ ยู เอส จี นะครับไม่ใช่ทีมไก่กาเขาเพิ่งซัด พี เอส วี มาเนี่ยเราทำให้เขาดูธรรมดาไปเลยเนี่ยวันเนี้ยเพราะเราเล่นดีมากไม่ใช่เพราะเขาเล่นแย่นะครับ ต่อจากนี้นะครับเอาจังหวะนี้เนี่ยกลับไปให้ได้รักษานิกมันศูนย์กลางจูนสามเหลี่ยมรอบๆให้แน่นและให้ฮอลเนี่ยรับไม้แบ็กซ้ายเร็วๆถ้ามีจุดโทษอีกก็ให้กอร์ดอนจัดก็สมควรแล้วนะครับ เราสบายได้เลยนะครับวันนี้รู้สึกเหมือนว่าซีซั่นเพิ่งผ่อนลมหายใจออกมาจริงๆคอมเมนต์หน่อยนะครับว่าใครเด่นสุดในสายตาคุณในแมตช์นี้และล็อกเจากับบอทแมนเป็นคู่หลักยาวๆได้ไหมส่วนผมนะครับใช่เลยแล้วให้ เบิร์นกับแชร์เนี่ยเป็นตัวเสริมในช่วงหลังตอนนี้ วันนี้นะครับก็ฝากไว้แค่นี้ถ้ามีอะไรฝากคุยกันได้ไว้ข้างใต้นี้นะครับแล้วก็ฝากไลค์ฝาก subscribe ฝากติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็เจอกันในคลิปหน้าวันนี้ไปแล้วครับ take care. Pew.